สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการวิเคราะห์ความฝัน รายการที่จะนำความฝัน จากจักรวาลความฝันของฉัน นำมาค่อยๆแงะแกะและลองวิเคราะห์ดู ว่าแต่ละเหตุการณ์มันเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้น และมีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่ วันนี้ขอเสนอวิเคราะห์ความฝัน EP 2 ตอน 10 ปีที่ติดอยู่ในอีกมิติ แล้วใครคือคนที่ออกไปได้ ในส่วนแรกเราจะมาแรปอัพกันก่อนในเนื้อหาของแต่ละส่วน เพื่อที่ทุกคนจะได้พอจำเนื้อหากันได้ ก็ฉากแรกจริงๆมันเริ่มต้นตั้งแต่ตัว <coughs> ซามูมันเครียดแล้วก็เห็นเชคกับอาอยู่ที่บ้านเนาะ จริงๆแล้วจริงๆเชคเนี่ยมันคือเพื่อนที่มีตัวตนอยู่จริงในโลกนะ แล้วคุณอาเนี่ยก็อายุประมาณ40กว่าแล้ว มันก็เลย มีแบบการตั้งคำถามเกิดขึ้นนะว่าเชคอายุเท่าไหร่ เพราะว่า มันผิดสามัญสำนึก จากเหตุการณ์จริงๆในชีวิตอ่ะ เพราะว่าคุณอาอายุเยอะ แล้วก็เป็นเพื่อนดันเป็นเพื่อนกับเชคเนาะ ก็เลยถามเชคว่าอายุเท่าไหร่ ทีนี้เหมือนมันก็ยังไม่เชื่อไง มันก็เลยถามอีกว่าแล้วพ่อเชคอายุเท่าไหร่เนาะ มันก็เลยได้คำตอบมาเนาะ มันก็งงๆนิดนึงเนาะ แต่ความฝันมันก็ บิดเบี้ยวแบบนี้แหละครับ จุดเล็กๆแบบนี้แหละ มันก็เลย ไม่ค่อยเหมือนความจริงเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ต่อมามันจะเป็นฉากที่ภาพตัดไปเนาะ ซามูมันกลับบ้านอยู่ในบ้าน แล้วก็ <coughs> มีการเถียงกับแม่นิดหน่อยเนาะที่บ้านเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าธุรกิจเทคโนโลยีความคุ้มค่าในการลงทุนเนาะ จนกระทั่งแบบว่า ทะเลาะกันหลายหลายเรื่องเนาะ ก็มีการเถียงกันตามเนื้อเรื่อง ก็คิดว่าสะท้อนมาจากช่วงนั้นน่าจะกำลังเครียดเนาะว่า จะทำอะไร จะใช้ชีวิตยังไงต่อ จะ ลาออกจากงานออกมาทำอะไร จะ วางแผนการเงิน แล้วก็ อนาคตความเสี่ยง ต่างๆนานาหลายอย่าง มันน่าจะตีกันอยู่ในช่วงนั้นเนาะ ทีนี้มันน่าจะทะเลาะกันเยอะ ทีนี้ซามูก็เลยวิ่งหนีออกมาจากบ้าน เจอเด็กเด็กน้อย ตัวเล็กๆเลย ในฉากในความเป็นจริง ในความฝันจริงๆอ่ะ ก็เจอแล้วก็นั่งคุยนะ คือมันไม่ได้นั่งคุยอะไรอย่างที่เราเห็นหรอก แต่ว่ามันรู้ว่ามีการพูดคุยกันเนาะ ก็จับใจความได้ว่าเด็กหญิงเนี่ยอยู่ในไอ้ความฝันนี้หรืออยู่ตรงนี้นั่งตรงนี้เนี่ยมานานเป็น10ปีแล้ว แต่ว่า เขาบอกว่าเขาไม่ใช่เด็กเนาะ เขาแค่ดูเหมือนเด็ก แต่ว่าอยู่ตรงนี้มา10ปี ก็คงไม่เด็กแล้ว ก่อนที่จะทำอะไรภาพมันก็ตัด ภาพตัดแบบว่าเราหลุดไปอีกมิตินึงเลย เป็นเหมือน ถ้าคนจะเห็นภาพก็คือมันเป็นแบบ มีหมอก เป็นมิสแบบว่าสีน้ำเงินน้ำเงินแบบว่า dark dark หน่อยเนาะ แล้วก็เป็นบริเวณที่ มีบล็อกเป็นสี่ส่วนอ่ะ มันแบ่งเป็น4ส่วนแน่ๆในฝันอ่ะ แล้วมันก็ เป็นเหมือนสวนลอยฟ้าเนาะไอ้ร่องลึกระหว่างบล็อกเนี่ยจริงๆมันลึกมากเนาะก็คือรู้ว่าลึกอ่ะทีเนี้ยมันก็ซามูมันก็จะเห็นอาเจกยืนอยู่ที่บล็อกหนึ่งมันก็เลยจะพยายามไปหาก็กระโดดไปแล้วก็ไปโผล่ตรงนั้นแหละสุดท้ายมันก็คือพอบล็อกมันสูงมากแล้วมันก็จะเห็นอพาร์ตเมนต์เนาะคือยอดอพาร์ตเมนต์อ่ะมันก็จะพอๆกับบล็อกนี้แหละมันก็จะเห็นคนยืนมองเราอยู่เนาะผมก็ไม่รู้นะเป็นหญิงสาวปริศนาเนาะจะเป็นใครบางคนที่จิตใต้สำนึกเราคิดว่าเขากำลังจับตามองเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นเราสำเร็จหรือล้มเหลวหรือไปที่ไหนเนี่ยเหมือนว่าเขามีใครบางคนกำลังมองเราอยู่ท้ายมันก็สักพักเนี่ยกว่าจะได้ทำอะไรนะก็จะเห็นว่า มันจะมีเด็กกางเกงเขียวเนาะแม่งในฝันจริงๆอ่ะคือมันเดินเต้นเข้ามาเป็นจังหวะเลยนะเดินเต้นเลยใส่แว่นร่ำรวยเลยแบบใส่นาฬิกาทองอะไรเงี้ยมันก็เดินเข้ามาเนาะแล้วคือเราก็เลยสงสัยไงว่ามันเป็นใครอะไรเงี้ยก็มาเล่าให้ฟังกว่าคือยังไม่ได้คุยอะไรกันปุ๊บนะในฝันคือทุกคนมันชุลมุนกันไปหมดแหละเราก็เลยเหมือนได้คุยกับเด็กเด็กนี่มันก็เลยบอกว่า คนอื่นเขารีบกันชุลมุนอ่ะจะไปต่อแถวเพื่อที่จะแย่งสิทธิ์ในการได้ดูซีรีส์ Netflix นะซึ่งสิทธิ์นั้นก็ผมก็ถามต่อด้วยว่าสิทธิ์นั้นได้ดู Netflix นานแค่ไหน5เดือนไอ้ตรงเนี้ยคือผมก็ไม่รู้ว่ามันเชื่อมโยงอะไรกันยังไงแต่ว่าน่าจะเป็นเพราะช่วงนั้นอะอยากดู Netflix แบบว่าคือมันไม่มีเวลาว่างอะทั้งทำงานประจำแบบว่า เวลาน้อยกลับมาพักผ่อน ก็น้อยแล้วเราก็คิดว่าจะทำโปรเจกต์นู่นโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็อยากดู Netflix มีซีรีส์น่าดูอยู่แต่ว่าก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ดูนะคือน่าจะอยากดู Netflix แหละใช่ทีนี้มันก็ภาพตัดไปเนาะตอนอยู่ดีๆก็กลายเป็นชุดทหารเลยแล้วก็ยืนอยู่กับหินนะหินแม่งก็หินก็คือเพื่อนผมนั่นแหละก็ยืนอยู่ในชุดเราใส่ชุดสีแดงอะแล้วกลุ่มอื่นใส่ชุดสีอะไรผมจำไม่ได้แล้วแล้วก็คือเราก็ต่อแถวเลยแล้วมันก็ต่อแถวเลยเรียงกันเป็นระเบียบมากเลยเป็นทหารเลยทีนี้ซามูมันก็หันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเนาะชุดน้ำเงินชุดยีนสีน้ำเงินก็วิ่งไปคุยว่าเฮ้ยทำไมไม่มาเข้าแถว ไม่ดูซีรีส์กับเขาหรอหรือว่าไม่ทำตามกฎหรออะไรเงี้ยทีนี้ก็ได้คำตอบมาว่ามันเขาไม่เข้าเขาไม่ได้อยากจะไปแย่งอะไรด้วยเนาะนี่ซามูมันก็เลยเหมือนคิดอะไรได้นะทีนี้มันก็แบบโลกโกลาหลเลยบอกว่าถ้าไม่ทุกคนไม่มาเข้าแถวไม่กลับมาเข้าแถวอะไรอย่างเงี้ยนะคุณจะไม่มีสิทธิ์ได้ออกจากที่นี่ไปแล้วนะคุณจะไม่ได้อะไรเลยคุณจะเสียอะไรไปทั้งทุกอย่างเลยนะเสียในทางที่ว่าไม่ได้ข้อดีจากการเข้าแถวด้วยแล้วก็ทั้งได้ข้อเสียด้วยนะที่ไม่มาเข้าแถวเนาะเหมือนอันนี้มันก็เหมือนมีคำขู่อะไรบางอย่างที่ทำให้เราต้องมาอยู่ในกฎระเบียบหรือว่าconformity เดิมๆเนาะสุดท้ายน่ะด้วยความที่ผมคิดว่าในจิตใต้สำนึกของผมน่าจะดื้อพอสมควรอ่ะผมก็เลยไม่เข้าแถวเว้ยผมก็เลยวิ่งออกไปเลยเนาะทีนี้โลกมันก็ละลายเลยโลกละลายหายไป อยู่ดีๆผมก็แบบเดินกลับบ้านเนาะแล้วก็หันไปมองไอ้จุดที่มีไอ้เด็กหญิง10ปีที่อยู่มาติดอยู่10ปีเนี่ยนั่งอยู่แต่ว่าตอนนั้นน่ะเราไม่เห็นเขาแล้วเขาหายไปเนาะก็ถ้าผมตีความนะผมก็ตีความว่าเหมือนมันได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างว่าเราตัดสินใจว่าเราเคลียร์แล้วเราไม่ไปแย่งชิงและตระหนักรู้อะไรได้บางอย่างแล้วก็มันเด็กคนนั้นน่ะก็หายไปทีนี้ก็จบแล้วที่ผมพยายามแรปอัพเนาะแล้วก็วิเคราะห์ไปนิดหน่อยด้วยเนาะทีนี้มาถึงในส่วนของวิเคราะห์จริงๆแล้วที่วิเคราะห์ออกมานะก็คือในด้านของจิตวิทยาในความฝันเนี้ยมันก็อาจจะสะท้อนจิตใจผมเนาะ ตัวซามูในตอนต้นน่ะที่ราวกับว่าจิตใจอ่ะยังเหมือนยังไม่พร้อมรับความจริงอะไรบางอย่างเนาะมันก็เลยเริ่มต้นจากที่บ้านจากการที่นั่งเถียงกันรู้สึกว่าคนนู้นคนนี้ก็เข้าใจเราผิดไม่มีใครฟังความคิดความเห็นของเราเลยแล้วก็อาจจะสะท้อนถึงสภาวะที่ว่าความเป็นมนุษย์เนี่ยมันต้องการความเข้าใจการเข้าสังคมหรือว่าอยู่ในหมู่คณะเดียวกันเนาะก็อาจจะเป็นการหาทางออกจากความอึดอัดในชีวิตจริงก็ได้นะซึ่งในความฝันนะมันในซามูมันก็หนีนะมันก็วิ่งหนีปัญหาเนาะแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ความฝันนี้มันอาจจะไม่ใช่การหนีปัญหาซะทีเดียวนะแต่เป็นการมองจากมุมอื่นเนาะแต่ว่าบางทีซามูในชีวิตจริงอาจจะไม่ได้กล้าคิดไม่ได้กล้าคิดเหมือนในความฝันเนาะทีนี้ต่อไปในมุมมองทางด้านสังคมนะในโลกฝันเนี้ยก็ค่อนข้างมีโครงสร้างที่ชัดเจนเนาะทั้งการแบบว่าแบ่งบล็อกการแย่งสิทธิ์การจัดแถวอะไรเงี้ยการแข่งขันที่ไม่สิ้นสุดมันก็ชัดเจนเนาะระบบอาจจะสะท้อนถึงระบบทุนนิยมผสมอำนาจนิยมเนาะที่เราใช้กันอยู่ในโลกจริงทุกวันนี้เนาะเราต้องแย่งกันเข้ามหาวิทยาลัยดีๆต้องแย่งกันสมัครงานหางานดีๆการจัดตำแหน่งทางสังคมหรือว่าการใช้ชีวิตบางอย่างมันก็จะต้องมี privilege อะไรบางอย่างในความฝันนี้มันก็เหมือนกันเนาะบางทีเราสนใจในการค้นหาสิทธิ์ไขว่คว้าสิทธิ์อะแต่ว่าสิทธิ์นั้นมันเป็นยังไงอะมันคือการดูซีรีส์เนาะ เราก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วทำไมมันเป็นสิ่งนี้ล่ะบางทีเราอาจจะพยายามใช้ชีวิตเพื่อทำ agenda อะไรบางอย่างเนาะเรายอมแลกทุกอย่างเลยเพื่อแลกมันมาเนาะแต่ว่าบางทีมันเป็นอาจจะเป็นความสุขหรือความบันเทิงชั่วคราวที่เราแลกมาเนาะแต่ว่าเราดันเชื่อว่ามันจะอยู่ถาวรหรืออยู่กับเรานานๆเพราะการแย่งสิทธิ์ดูซีรีส์นี่มันดูเผินๆแล้วเหมือนขำๆนะแต่ว่าจริงๆมันก็ประชดได้ดีพอสมควรนะว่าของนี้มันหมดอายุได้ไม่แล้วมันก็บางทีถ้าในมองในแง่ความไม่จำเป็นมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากเนาะแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันก็ เหมือนแข่งกันมีแข่งกันรู้แข่งกันแบบโฟโม่อะไรเงี้ย การจัดแถวตามความสูงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ดูไร้เหตุผลเนาะไร้สาระเปรียบเหมือนแบบระบบเนี้ยมันไม่รู้ว่ามันถูกตั้งมาทำไมระบบสังคมเนี้ยมันเราถ้าเราตั้งคำถามมากเราก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังเนาะเราต้องเข้ารูปเข้ารอยถึงจะมีสิทธิ์อยู่รอดไปกับสังคมนี้ได้นะก็เลยเผชิญคำถามว่าเราจะยอมปรับตัวเองให้เราเหมือนคนอื่นหรือจะยอมเป็นตัวเองเนาะแต่ว่าโดดเดี่ยวทีนี้ในมุมมองอื่นเชิงปรัชญาก็อาจจะเป็นมองว่าเป็นเส้นทางการตื่นรู้ได้นะเด็กหญิงติดมา10ปีอาจจะเป็นตัวแทนของอดีตที่ยังไม่เคลียร์หรือตัวตนในชีวิตเราที่จริงๆแล้วมันก็ยังไม่โตไปไหนเอาจริงๆผมก็ไม่ได้โตอะไรมากแล้วก็เหมือนแบบว่ามีชีวิตติดอยู่ในระบบเนาะ ก็คือผมก็ยังไม่ได้โตอะไรมากเกิดมาก็ทำตามสิ่งที่ ถูกปูไว้ถูกวางไว้นะสำหรับเด็กคนนึงที่ถูกผู้ใหญ่ปูไว้อย่างเงี้ยมัน ก็จะเป็นไปตามนั้นเนาะเราก็เหมือนพยายามที่จะเลือกเส้นทางแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการที่จะทำจริงๆก็อาจจะมองว่าหรือไม่ก็อาจจะคิดว่า เราติดอยู่ในเส้นทางเนี้ยตามความต้องการหรือความคาดหวังของคนอื่นว่าเราจะไปแย่งเอาสิ่งที่ไม่ได้มีความหมายในชีวิตมากขนาดนั้นแต่พอเราตระหนักรู้ได้แล้วว่าเราจะทำแบบเนี้ยมันก็เหมือนเราเคลียร์แล้วเราหลุดไอเด็กคนนี้มันก็เลยหายไปเนาะที่เขาดูเหมือนแก่เหมือนคนแก่อยู่มา10ปีแล้วเนี่ยเขาอาจจะเป็นตัวแทนของความกลัวการไม่ยอมเติบโตความเสียใจที่ไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำเนาะแล้วก็นั่งน่าสนใจมากก็คือเขานั่งอยู่หน้าบ้านเนาะเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ลุกก้าวออกไปจากจุดเริ่มต้นนี้เลยเนาะต่อไปเครื่องแบบทหารและการจัดแถวก็อย่างที่บอกก็สะท้อนถึง จุดสำคัญเนาะถ้าเราเลือกที่จะเดินออกมาเนี่ยมันก็เราออกมาเลยเราไม่ได้เอาตัวเข้าไปอยู่ในใจกลางปัญหาเนาะบางทีการที่เราพยายามจะเอาชนะระบบหรือพยายามที่จะไปเปลี่ยนชุดความคิดของใครๆเนี่ยบางทีอ่ะมันเป็นสิ่งที่จะไปล้ำเส้นคนอื่นหรือสิ่งที่ไม่ควรทำหรือทำไม่ได้เลยแหละ บางทีการที่เราเลือกที่เราจะไม่เข้าไปเล่นเกมนั้นเลยเนี่ยมันก็เหมือนการถอดตัวเองออกมาจากโครงสร้างปลอมๆเหล่านั้นเนาะเป็นอิสระที่อาจจะมองว่าเป็นอิสระได้เหมือนกันอาจจะไม่ใช่อิสระที่แท้จริงแต่เป็นอิสระรูปแบบหนึ่งก็ได้เนาะซึ่ง การจัดลำดับทางสังคมที่ในโลกในความฝันนั้นมันกำหนดไว้เนี่ยก็อาจจะมองว่าใครเก่งกว่าก็จะได้ไปต่อนะในทางข้างหน้าใครมาช้ามันก็จะหลุดออกจากระบบไปเนาะหรือใครไม่เข้าร่องเข้ารอยนี่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเลยเนาะการที่ตัวซามูในฝันเนี่ยเลือกที่จะออกจากแถวเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การหนีเนาะแต่มันคือการตื่นรู้ว่าเขาไม่จะเข้าไปแย่งกับคนอื่นเนาะไม่สนการเปลี่ยนแปลงคนอื่นด้วยแล้วก็ปฏิเสธเลยว่าฉันจะไม่ยุ่งอะไรเนาะก็อาจจะเป็นการว่าเขาตื่นรู้ว่ามันไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงคือบทสรุปเนี่ยโลกในฝันเนี่ยอาจจะ เป็นสนามทดลองของจิตใจเนาะสะท้อนถึงแรงกดดันความกลัวการแข่งขัน และการต้องการเป็นที่ยอมรับและสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาชนะเนาะไม่ได้เอาชนะเกมนี้แต่เลือกที่จะไม่เล่นมันตั้งแต่ต้นในความฝันเนี้ยทุกอย่างมันดู มีน้ำหนักทางอารมณ์ก็อาจจะดูเป็นความฝันที่บิดเบี้ยวเนาะแต่อาจจะสะท้อนถึงความรู้สึกที่มีอยู่จริงๆจนเอาไปฝันเนาะความคับข้องใจความไม่เข้าใจความรู้สึกไม่ถูกใจกับระบบของสังคมที่มันถูกตั้งมาแบบนี้เนาะ ก็มีคำถามชวนคิดต่อครับก็ถ้าสุดท้ายนะเราเข้าไปอยู่ในระบบจัดแถวเนี่ยไม่ทันเนาะเราจะติดอยู่ตรงเนี้ยตลอดไปไหมคิดว่าแต่ละคนจะติดไปตลอดไหมหรือว่าบางทีเราจะกล้าพอไหมที่จะเดินออกมาจากระบบนั้นเนาะแล้วก็สุดท้ายไอ้สิทธิ์ที่เราแย่งๆกันอยู่เนี่ยหรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำตามกันอยู่เนี่ยเป็นเทรนด์หรือว่าเป็น สิ่งที่คนหมู่มากทำอะไหลตามกันไปนะบางทีไม่ได้จำเป็นเลยเนี่ย มันมีค่าอะไรที่เรารออยู่ไว้หรือเปล่าเนาะใช่ก็ขอทิ้งท้ายไว้นะครับว่าบางคนอาจจะยังยึดติดอยู่ที่เดิมๆเนาะเพราะว่าพยายามดิ้นรนหาทางออกเอาชนะที่ดีที่สุดเนาะแต่บางคนน่ะหนีออกไปได้แล้วเนาะเพียงเพราะว่าเขาแค่หยุดตามหาไม่ได้จะไปแก้อะไรเนาะแล้วเขาก็ยอมรับความเป็นไปของชีวิตตัวเองได้ตั้งแต่แรกเนาะ ก็ผมไม่รู้ว่าที่พูดมาเนี่ยมันวกไปวนมาอะไรแค่ไหนเนาะจริงๆผม ก็วิเคราะห์แล้วก็จดไว้แหละแต่ว่าก็อยากจะพยายามพูดให้มัน free flow เนาะ ก็ถ้ายังไงชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ความคิดเห็น ของตัวเองลงก็ได้นะสำหรับใครที่ ดูคลิปตัวจักรวาลความฝันของฉันแล้วแล้วก็มาดูไอ้คุยฝันกับซามูแล้วเนี่ยถ้ายังไงมีความคิดเห็นแตกต่างกันยังไงหรือว่าคิดยังไงก็คอมเมนต์ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ